เปิด8หมอลำสาวคนดังมีผู้ติดตามเกินแสน เรียกได้ว่ากระแสมาแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เรียกได้ว่ากระแสมาแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ที่มียอด follow เกินแสนคน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันเลยคลิป จากคณะระเบียบวาทศิลป์มีผู้ติดตามในโซเชียลถึง 130,000 คน ซึ่งในสมัยก่อนเธอไม่สามารถใช้ภาษาอีสานได้เลย เธอก็ได้ฝึกฝนภาษาอีสานจนคล่อง แถมเธอยังชื่นชอบการดูหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆใฝ่ฝันอยากเป็นนางเอกฮอมอลจนพี่ชายชวนเธอเข้าสู่วงการหมอลำ และด้วยความสามารถบวกกับพรสวรรค์ทำให้เธอได้เป็นนางเอกหมอภายในเวลาแค่1 ปีกว่าๆตอนแรกเธออยู่กับคณะหมอลำใจเกินร้อย ก่อนจะย้ายมาอยู่คณะระเบียบวาทศิลปะ ก็กลายเป็นหมอลำที่เรียกได้มีผู้ติด 160,000 คน จากคณะคำผุนร่วมมิตร ซึ่งเธอก็เป็นหลานของคณะวงทำงานอยู่ในวงการเป็นหมอลำเต็มตัวตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทำให้เธอรู้ว่าเธอรักในการร้องหมอลำ เป็นพรสวรรค์ที่เราได้เห็นหมอลำมาตั้งแต่เกิด มีความสุขในการทำให้คนดูมีความสุข อดีตสาว ลูกครึ่งญี่ปุ่นขีดกลางไทย อายุเพียงแค่ 16 ปี เท่านั้นที่ตั้งแต่เด็กจนโต เธอยังได้เดินสายประกวดร้องเพลงและออกรายการต่างๆ ก่อนจะก้าวเข้าสู่การเป็นนางเอกสาวหมอลำ เรียกได้ว่าก็เป็นเพชรเม็ดเอกของคณะเลยก็ว่าได้จากหมอลำเสียงวิหก และในสมัยตอนอยู่คณะก็เป็นอีกหนึ่งขวัญใจพ่อยกแม่ยก ที่เวลาขึ้นเวทีมักจะได้มาหลายเงินสดสุดอลังการ ยอดเงินหลักพัน หลักหมื่น หลักแสนจนถึงหลักล้านก็ยังมีปัจจุบันก็หันไปเป็นศิลปินเต็มตัว กับค่ายไหทองคำเรคอบอและแม้ว่าจะย้ายมาอยู่ค่ายนี้แล้ว แต่แฟนคลับของยูกิก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเช่นเคย แถมผู้ติดตามในโซเชียลรวมๆแล้วเกือบ170,000เลยทีเดียว นางเอกสาวหมอลำจากวงศิลปินภูไทยที่ย้ายมาอยู่ในคณะเพชรบ้านแพง ซึ่งความฮอตของเธอนั่นบอกเลยว่าฉุดไม่อยู่จริงๆ คิวแน่นยาวทั้งเดือน แถมมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียรวมๆแล้วเกือบ 500,000 กว่าคนเลยทีเดียว ต่อกันที่หมอลำซิ่งชื่อดัง ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นหมอลำสาวที่กำลังมาแรงในขณะนี้ที่การันตีมีคิวงานแน่นยาวแทบทุกเดือนแถมยังเคยได้รับทิปจากแฟนคลับสูงถึง 300,000 กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังยืนยันความปังด้วยยอด follow ถึง 600,000 คน อดีตสาวหมอลำชื่อดัง ที่ตอนนี้หันเข้าสู่วงการการเป็นศิลปินเต็มตัวการันตียอดผู้ติดตามในโซเชียล 700,000 คน เธอเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่น และได้รับรางวัลมากมาย และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พ่อสันติเจ้าของวงประถมบันเทิงศิลป์มาชักชวนให้เธอไปร่วมวงด้วย จึงมีโอกาสไปฝึกร้อง ฝึกลำที่วงประถมบันเทิงศิลปะ และมีคนรู้จักเธอในด้านหมอลำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานอได้รับฉายาว่าหมอลำสาวเน็ตไอดอลและได้ย้ายย่อมาสังกัดคณะหมอลำเสียวิหกร่วมกับพระเอกนกพงศกร หลังจากประกาศอำลาจากหมอลำนามวิหก เธอก็ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปัจจุบันได้ออกจากสมาชิกวงดนตรีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเป็นศิลปินอิสระอย่างเต็มตัว นักร้องหมอลำซิ่งสาวเสียงหวาน ที่ต้องบอกเลยเธอฮอตไม่แพ้ใครจริงๆ มียอด follow ในโซเชียล2 ล้านกว่าเลยทีเดียว นอกจากนี้เธอเป็นผู้ก่อตั้ง และดูแลคณะหมอลำแพรวพราวแสงทอง ในอดีตเธอฝึกฝนพัฒนาฝีมือ หลังจากนั้นเธอเข้ามาช่วยเหลือคณะหมอลำของบัวผัน และได้พบกับนายห้างของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ก่อนจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเป็นศิลปินในค่ายท็อปไลน์มิวสิก